ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin นะครับวันนี้อยู่ กรุงเทพนะครับฝั่งตะวันออก เขตบางกะปินะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมเริ่มต้นจากถนนศรีนครินทร์นะ ขึ้นมาทางนี้นะครับเป็นถนนกรุงเทพกรีฑา ก็มารีวิวให้นะครับตามคำขอของพี่น้องนะครับที่ขอกันไว้ ผมจะวิ่งเส้นกรุงเทพกรีฑานะครับ ตรงนี้มันเป็นอุโมงค์นะแยกกรุงเทพกรีฑา ถ้าเราชิดขวาเราก็จะเป็นศรีนครินทร์ร่มเกล้านะครับ ไปร่มเกล้าเลย วันนี้จะวิ่งเส้น กรุงเทพกรีฑานะครับมาจัดให้ตามคำขอของพี่น้อง ขอไว้นานแล้วล่ะ เป็นแยก ร่มเกล้ากรีฑานะครับ เป็นแยก อะไรนะ แยก เนี่ย เอ๊ะเขาเรียกแยกอะไรนะมันเป็นอุโมงค์นะน่าจะเป็นแยกกรุงเทพกรีฑานะครับ ถ้าเราไปทางซ้ายนะครับตรงไปเราก็จะไป ศรีนครินทร์ร่มเกล้านะครับ ออกซ้ายสุดก็จะไป รามคำแหงนะครับ ครับก็ไปกันต่อนะครับ นี่คือถนนกรุงเทพกรีฑานะครับ ฝั่งขวานี่น่าจะเป็นสนามกอล์ฟนะ โอ้เป็นถนนวิ่งสวนหรือเนี่ย เหมือนกับเป็นสนามกอล์ฟเป็นอะไรเลยนะครับใหญ่โตมากเลยน่าจะใช่นะครับ อ๋อเป็นถนนสองเลนวิ่งสวนนะครับที่มาทางนี้ผมก็ไม่เคยมานะถนนกรุงเทพกรีฑาเนี่ย นี่ครับ กรุงเทพกรีฑาสนามกอล์ฟ ซอย12หรือซอยอะไรนะที่ บอกว่ามีร้าน เฝอร้านเป๋ออะไรเนี่ยที่เป็นของคนลาวนะที่เขามาขายนะครับ ของ ดาราคนลาวนะครับ อยู่แถวๆนี้แหละกรุงเทพกรีฑานี่แหละครับ ตอนนี้ก็เข้าเขตสะพานสูงแล้วนะครับ จากฝั่งขวานี่เป็นสนามกอล์ฟนะครับ สวยงามร่มรื่นจริงๆ ก็มาจัดให้นะครับตามคำขอของพี่น้องนะครับผมเองก็ รู้จักอยู่แต่ไม่เคยมานะครับ ถนนเส้นนี้นี่ผมเพิ่งจะรู้วันนี้เองนะครับว่าเป็นถนนสองเลน มันอาจจะมีเป็นบางช่วงนะครับบาง ตรงจุดนี้ก็อาจจะมีเป็นวิ่งสวนนะครับ ซอย19นะ โอ้มีหมู่บ้าน จัดสรรใหญ่ๆนี่เต็มเลย ก็ถือว่าเขาก็มันการจราจรอะไรมันยังไม่คับคั่งนะแถวนี้มันอยู่รอบนอกนะครับ อยู่ฝั่งตะวันออกนะ กรุงเทพฝั่งตะวันออกนะครับวันนี้ก็มารีวิวก็ไม่มีแดดนะครับ ภาพอาจจะไม่แจ้งนะครับ อยู่ในเขตสะพานสูงนะครับ พื้นที่ท้องที่ของสน.ประเวศนะครับ ถนนกรุงเทพกรีฑา ผมเริ่มจาก มาจากถนนศรีนครินทร์นะ มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ นี่ก็เป็นซอย 35โอ้เป็นโลตัสนะเนี่ย ห้างโลตัสเล็ก กรีฑาซอย 20 นะ นั่งรถเที่ยวกันนะครับ บรรยากาศสบายๆนะครับวันนี้กรุงเทพรอบนอกนะครับ ฝั่งตะวันออกกันเลยถนนกรุงเทพกรีฑานะครับ โอ้มีรถเมล์ประจำรถประจำทางมีวิ่งด้วยนะเนี่ยมีป้ายรถเมล์ด้วยนะครับ ยังไม่เห็นเลยว่าเป็นรถเมล์สายไหน โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะครับแถวนี้ ดูแล้วมัน นี่คลองอะไรเนี่ยโอ้มีคลองน้ำใสด้วย โอ้ถือว่าอยู่ห่างอยู่ไกลมากเลยนะครับไกลจาก ทางฝั่งพระนครมากเลยนะ ฝั่งพระนครกับฝั่งธนเนี่ยอยู่ไม่ไกลกันนะ แต่พอมาฝั่งทางนี้นี่โอ้มันเหมือนไม่ใช่กรุงเทพกันเลยนะครับนี่ อยู่ในเขตประเวศนะครับ เขตสะพานสูงนะครับไม่ใช่ประเวศ นี่ครับพอเลี้ยวมาทางนี้นะก็ การเคหะแห่งชาตินะครับนี่ ก็จะเป็นถนนกว้างขึ้นมาหน่อย ครับ เป็นถนน4 เลนแล้วตอนนี้ อันนี้มันไม่ใช่ถนนกรุงเทพกรีฑาแล้วมันเป็นถนนนักกีฬาแล้วนะครับ กีฬาแหลมทอง ถนนกรุงเทพกรีฑานี่มันสุดแล้วมั้ง นะครับเดี๋ยวผมขับไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ต้องบอกตรงๆนะครับผมเองยังไม่เคยมานะครับนี่ สวนสุขภาพชุมชนหัวหมากนะครับนี่ น่าจะเป็นการเคหะนะ รถเมล์สาย 93 นะรถยูโร โอ้นักกีฬา ถนนนักกีฬาแหลมทองนะโอ้นี่เป็นตลาดใหญ่เลย จะเป็นชุมชน หัวหมากหรืออะไรเนี่ยนะที่เขาเขียนตะกี้ผมเห็นป้ายนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวค่อยวนกลับมา เนี่ยรถเมล์สาย 93 นะครับที่เห็นจอดอยู่เนี่ย ถนนนักกีฬาแหลมทองซอยนักกีฬาแหลมทองนะ แต่ว่าถนนเนี่ยมันเป็นถนน กรุงเทพกรีฑาหรือเปล่านะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดนั่นก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ เนี่ย ชื่อซอยก็เป็นซอยนักกีฬาแหลมทองนะ จริงๆถนนกรุงเทพกรีฑาเนี่ยเขาไปถึงนู่นเลยนะถึง เกือบจะถึง ทางด่วนนู่นนะครับ ทางด่วนหมายเลข 9 กาญจนาภิเษกกันเลยนะครับ กีฬาแหลมทอง ซอย 42 เขตสะพานสูงนะครับ เนี่ยหมู่บ้านนักกีฬา ก็อยู่ในเขตสะพานสูงนะครับ หมู่บ้านนักกีฬานะครับวันนี้ก็มาแบบ เริ่มมาจากถนนกรุงเทพกรีฑานะครับพอเลี้ยวมาตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านนักกีฬานะครับ ที่มีรถเมล์สาย 93 เนี่ย รถเมล์มีแต่รถเมล์ยูโรทั้งนั้นเลยนะครับ ปรับอากาศ ซอยนักกีฬาแหลมทองนะครับตรงนี้มันเป็นตลาดใหญ่เลยนะ โอ้โหตึกแถวนี้ ตลาดใหญ่คนก็เยอะนะครับ รถเมล์93นะครับ น่าจะเป็นที่เป็นคิวรถด้วยแหละ ชุมชนหัวหมาก ก็เขียนว่าเป็นสวนกีฬาชุมชนหัวหมากนะ นี่ก็เป็นตลาดนะครับฝั่งซ้ายเนี่ย ตลาดกรุงเทพกรีฑาหรือเปล่าเขาเขียนไว้ตะกี้อ่านไม่ทันนะ จากถนนนักกีฬาแหลมทองนะครับ ทางนี้ไปไหนต่อเนี่ยเดี๋ยวเลี้ยวมาทางนี้ดู มันน่าจะสุดแล้วนะครับกรุงเทพกรีฑาเนี่ย ซอย30ถนนกรุงเทพกรีฑานะครับ ซอย47โอ้โห ไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อถนนกรุงเทพกรีฑานี่มันมาทางนี้นี่เอง ขับไปก็งงไปนะครับเพราะว่าฝั่งตะวันออกนี่ไม่ค่อยได้มานะครับ ก็ตั้งแต่วิ่งมานี่เป็นถนนสองเลนวิ่งสวนกันนะครับกรุงเทพกรีฑาเนี่ย เป็นถนนเล็กมากเลย อันนี้ก็ อยู่ในเขตสะพานสูงนะครับ โอ้นี่คลองอะไรเนี่ย เห็นไหมฝั่ง ทางด้านขวาจะเห็นเป็นเส้นทางรถไฟ Airport Link นะ อ๋อนี่คือถนนกรุงเทพกรีฑานะครับ นี่มาตรงนี้ก็มาออกตรงทางด่วนพอดีเลยนะครับ นี่นะถูกแล้ว ที่ผมดูจากแผนที่นะมันมาทางนี้ถูกแล้วนะครับ กรุงเทพกรีฑานี่ มาออกตรงทางด่วนนะครับหมายเลข7กรุงเทพธนบุรีสายใหม่นะครับ ทางด่วนนะครับด้านใน ฝั่งขวานะครับ แล้วผมก็จะขับไปเรื่อยๆก่อนนะครับว่าจะไป ออกตรงไหนนะ ขับรถในกรุงเทพนี่มันบางทีมันก็งงนะเพราะว่าถนนมันเยอะแต่เราไปเรื่อยๆนะเราก็สังเกตป้ายนะครับ ตอนนี้ก็เป็นกาญจนาภิเษกนะครับ นี่คือถนนกาญจนาภิเษกนะครับ วงแหวนตะวันออกนะทางนี้นะ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบไว้ก่อนนะครับเป็นคลิปของถนนกรุงเทพกรีฑานะครับ เอาไว้ติดตามกันคลิปต่อไปนะครับ มันยาวไปนะครับ สำหรับวันนี้ จบไว้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Bao rin นะครับจะได้ไม่พลาด คลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ